สวนเกษตรแบบผสมผสานนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนเข้ามาศึกษาเรียนรู้และเรามีการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ค่ะ โดยบูรณาการเข้ากับโครงงานนะคะ ก็ฝึกให้นักเรียนเข้ามาเรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติจริง เป็นการเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะ แล้วก็สอดแทรกในส่วนของ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะให้กับนักเรียนค่ะ ก็ส่งผลให้นักเรียนของเรานั้นมีโครงงานบูรณาการต่างๆมากมาย แล้วก็ระหว่างที่ทำโครงงานเนี่ยเด็กก็จะได้เรียนรู้ในระบบของการทำงานด้วยนะคะ รวมถึง หลักของเศรษฐของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็เอามาประยุกต์ใช้แล้วก็เกิดเป็นโครงงานต่างๆมากมายที่ได้ชมเมื่อกี้นะคะ ว่าจะเป็นโครงงาน ผักเชียงดามรดกสู่ยอดดอยนะคะ ซึ่งผักเชียงดาก็เป็นผักที่ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะได้มอบกล้าผักเชียงดาให้กับโรงเรียนของเรา แล้วก็นำมาปลูกไว้ที่สวนเกษตรนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยก็สนใจศึกษานำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็ทำเป็นโครงงานบูรณาการขึ้นมาค่ะ แล้วก็นำส่งประกวดก็ได้รับรางวัลอย่างหลากหลาย รวมถึงโครงงานเมี่ยงคำสมุนไพรห่างไกลบุหรี่ค่ะ เนื่องจากโรงเรียนของเรานั้นเป็นสถานศึกษาสีขาว และเป็นโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็มีการบูรณาการเข้ากับโครงงานนะคะ แล้วก็ใช้แหล่งเรียนรู้ที่ที่เรามีขึ้นเนี่ย ซึ่งเราได้รับปัจจัยการผลิตจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้นะคะ มาศึกษาแล้วก็นักเรียนก็ เกิดสมรรถนะนะคะ ตรงตามที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานต้องการ เป็นเด็กดีมีคุณธรรมจริยธรรมค่ะ แล้วก็มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สามารถนำเอาสิ่งที่ได้รับการจากการเรียนรู้จากโรงเรียนไปปรับและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีค่ะ